พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณแอนดริว กาเน็ต เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องสร้างสะพาน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ 9 ข้อ 38 ถึง 41 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ 9 ข้อ 40 เพราะผู้ใดไม่เป็นฝ่ายต่อสู้เรา ผู้นั้นเป็นฝ่ายเราแล้ว คุณแอนดริว กาเน็ต เป็นพยานว่า
ผมเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรที่มีโครงการระยะยาว เพื่อรับใช้เพื่อนบ้านของเราที่ประสบปัญหาเรื่องการไร้บ้าน หรือความไม่มั่นคงทางอาหาร ทุกวันจันทร์ พื้นที่ของคริสตจักรของเราจะกลายเป็นศูนย์กลางสำหรับผู้ที่ต้องการอาหารและเสื้อผ้า ผู้ที่ต้องการเข้าถึงบริการทางสังคม หรือเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลอื่นๆ ในแต่ละปีเรามอบอาหารหลายพันชุด แจกจ่ายของใช้มูลค่าหลายหมื่นปอนด์และแจกจ่ายเสื้อผ้าหลายพันชุด โครงการนี้ดำเนินการโดยอาสาสมัครเกือบทั้งหมด บางคนเป็นสมาชิกของคริสตจักรของเรา แต่ที่น่าประหลาดใจคือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นสมาชิกของคริสตจักรของเรา อาสาสมัครที่มาให้บริการมีหลากหลายเช่นเดียวกับผู้คนในเมืองของเรา บางคนเป็นคนเอาจริงเอาจังในเรื่องศาสนา ขณะที่บางคนไม่ได้เป็นเช่นนั้น การนำอาสาสมัครจำนวนมากจากภายนอกคริสตจักรเข้ามาช่วยงาน บางครั้งอาจทำให้สมาชิกในคริสตจักรของผมกังวลว่าเราจะสูญเสียอัตลักษณ์ของคริสเตียนไป อันที่จริง เรามีความเชื่อแบบคริสเตียนที่เราไม่สามารถประนีประนอมได้ แต่ความจริงอีกประการหนึ่งของความเชื่อของเรากำลังทำงานที่นี่ก็คือ พระเยซูจึงตรัสว่า อย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าไม่มีผู้ใดจะกระทำมหากิจในนามของเรา แล้วอีกประเดี๋ยวหนึ่งอาจจะกลับมาพูดประนามเรา เมื่อคนจากภายนอกคริสตจักรเข้ามาร่วมงานของพระคริสต์ เราทุกคนจะเปิดรับพระเยซูมากขึ้น เมื่อเราถูกดึงดูดเข้าสู่พันธกิจแห่งการใช้ชีวิต เราจะมีโอกาสมากขึ้นที่จะได้เห็นข่าวประเสริฐที่มีชีวิต ข้อคิดสำหรับวันนี้ เราสร้างสะพานขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อระหว่างคนทั้งหลายกับพระเยซู และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน สำหรับพันธกิจสงเคราะห์ผู้ที่ยากไร้ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าถึงผู้คนมากมายในทุกวัน ขอทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายในการทำพันธกิจเมตตา และให้ความหวังแก่เด็กๆที่อยู่ในสภาวะขาดแคลนสิ่งจำเป็น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ